ฉันขออนุญาตเอาคนข่าวของไทยรัฐทีวี
ค่ะ
มาร่วม
ได้ครับ
อิงฟ้าเดี๋ยวกูเล่ามากๆเดี๋ยวกูกินเพชรดีกรีเป็นหมาอาหารหมาเพราะฉะนั้นฉันขอเอาแจ็คกะรีนมาเล่าด้วยกัน
โอ้ว้าว
เพราะฉะนั้นวันนี้จากสองสาวจากไทยรัฐทีวีนะฮะน้องมิ้นปกติจะนั่งอยู่กับฉันในข่าวใส่ไข่วันนี้เอามิ้นมาในแฉหน่อยครั้งแรกมิ้นเคยมาเที่ยวตึกแกรมมี่ไหม ครั้งแรกเหรอ และที่สำคัญน้องยังโสด
นี่ ชอบออกกำลังกาย
น้องยังโสดแจ็คกะลีนอยู่กับฉันมาตั้งแต่ฉันยังไม่เป็นดาราจนปีนี้ยี่สิบปีมันยังไม่มีผัว
นี่
ไม่บางทีเขามีแล้วเขาเงียบๆ
เพราะฉะนั้นวันนี้สองคนนะฮะอย่างคุณแจ็คกะลีนวันนี้คุณมีเรื่องเด็ดๆอะไรมาเล่าบ้างเรื่องวงการบันเทิงอิงฟ้าหนึ่งละ
อิงฟ้าก็อัปเดตนิดนึงอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเออเพราะว่าตอนนี้เดินออกจากบ้านไปทุกคนก็ถามอิงฟ้าหมดเลยตอนแรกนึกว่าเป็นอิงฟ้าเองละเออนะคะก็อัปเดตแหละได้คุยกับพี่ณวัฒน์นิดหน่อยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นแล้วก็มีตินาว่าเขาเป็นอะไรกันอะไรยังไง
อันนี้เราพูดชื่อได้แล้วเนาะจากเมื่อวานที่
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบตอนอแล้วก็มดดำก็
บางทีเขายังไม่เฉลยกันเลยนะ
อ๋อแต่ได้บางทีคนก็อย่าโลกสวยอ่ะเขาประกาศมาขนาดนั้นถ้ามึงไม่รู้มึงคิดใครคริสติน่าอากีล่าที่เล่นคอนเสิร์ตกับเราเหรอ
นี่นี่
บางทีก็ไม่ต้อง
เออบอกชื่อ
เพราะบางทีก็อย่าโลกสวยกันเยอะ
จะได้เคลียร์ถูก
เออกันเคลียร์กันจบๆไปซะ
ถูกต้อง
เนี่ยบอกกลัวทัวร์ลงนะแต่เธอเฉลยทุกครั้งเลยอ่ะ
ถามว่าตินามึงคิดว่าคริสติน่าอากีล่ากูจะไปคบกับอิงฟ้าเหรอ
ตอนนอติ้งโน้ตก็ไม่ใช่
ติ้งโน้ตเหรอติ้งโน้ตเพิ่งแต่งงานโอ๊ยบางทีก็อย่าโลกสวย
ครับผม
วันนี้มิ้นมิ้นจะมาสรุปเหตุการณ์บนโลกว่าอะไรบ้าง
อ่าวันนี้
อย่างพิธีของควีนอลิซาเบธที่สองค่ะว่าสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วจนตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จริงๆอยากรู้เรื่องรัสเซียยูเครนป่ะคะ
อ่ารัสเซียยูเครน
เพราะว่าล่าสุดวันนี้มีอัปเดตคือรัสเซียเขาขอเพิ่มกองกำลังสามแสนคน
แล้วมันจะส่งผลยังไงกับประเทศไทยบ้างในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ พอละกูเอาคนมาสัมภาษณ์เลิกกันตีกันเรตติ้งก็ตกอยู่ดีกูเอาเล่าข่าวเนี่ยแหละ
นี่แหละ
ช่วงหน้าฮะแล้วเดี๋ยวช่วงเบรกสามค่อยฟังเพลงพักกันสักครู่ฮะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยมาสด้าบาโดบากิและ Sleeping Mask จากเกาหลีผิวสวยไม่ยากแค่มาสคู่กัน
อะไรดีผมก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
อร่อยจนปล่อยไว้ไม่ได้ เค เอฟ ซี Chili Cheese เจ็ดชิ้น สามสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
แดดมาหน้าคล้ำซ้ำยังเป็นฝ้าอีกงั้นต้องเซตนี้ ดีดีครีมกันแดดแตงโมหน้าดูใสเซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดดเซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย ใช้ด้วยกันมัน work มากจากจุฬาเฮิร์บ
ฟันโอคุกกี้ ยิ่งกินก็ยิ่งมัน feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
ชีวิตแบบ active ต้องเจอแสงแดด ลม และฝุ่นควัน
ทำให้ผมฉันเสียและแตกปลาย
แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องนวดทุกครั้งหลังสระด้วยซันซิลครีมนวดเซรั่มพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย ใช้ซันซิลครีมนวดหลังสระ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ครบมิติของการแต่งบ้านด้วยไอเดียใหม่ๆ ในงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์งานใหญ่ที่ไบเทค งานแฟร์แห่งปีที่ทุกแคมเปญจัดเต็ม ลดเต็ม สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ พบกันที่ไบเทคบางนา
อืมหอยค่ะ
ใจอีกชิ้นก็มั่นใจ
เพราะยูฟาร์มใช้ธัญพืชเสริมข้าวกล้อง และ flaxseed ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ และฮอร์โมนเร่งโตตลอดการเลี้ยงดู เพราะเดียเลือกเป็น เน้นธรรมชาติ เลือกยูฟาร์ม
แม่ ๆ ที่มองหาผ้าอ้อมที่นุ่มสบายและแห้งพิเศษอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อยู่นี่ค่ะ
ความนุ่มสบายและแห้งสุดๆ อยู่นี่แล้วค่ะ Molfix Extra Dry
อยู่นี่ค่ะ
Molfix นุ่มนวลทุกสัมผัสด้วยเทคโนโลยีที่ให้ขอบเอวนุ่มละมุนยืดหยุ่น ให้ความรู้สึกแห้งเป็นพิเศษด้วยแผ่นซึมซับ Extra Dry
ลองเลยเรามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรากันนะคะ
เปิดความหอมอร่อยได้ทุกวันกับเนสกาแฟกระป๋อง อร่อยเข้มกลมกล่อม เข้ม สะใจ เปิดความหอมอร่อย ต้องเปิดเนสกาแฟกระป๋องเท่านั้น
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน เจ็ด วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน ทุกวันชีดื่มสกอตเพียวเร่ พี ดี ซี ได้ประโยชน์จากพรุน เบอร์รี่ เซเลอรี่ ใส่ใจตัวเอง ดื่มได้ทุกวัน สกอตเพียวเร่ พี ดี ซี
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วยเคลียร์ไอซ์คูลเมนทอลที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
คุณอาจคิดว่าแค่พลาสติกหลอดเดียว แต่ได้ทำลายบ้านหลังเดียวของพวกเขา และแหล่งอาหารของอีกหลายชีวิต ร่วมกันใช้หลอดกระดาษไมโลรุ่นใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แข็งแรงขึ้น และอร่อยไปกับไมโล หลอดกระดาษไมโลปรับปรุงใหม่ เพื่อลูกของคุณเพื่อโลกของเรา
ซันไลเลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมันออกง่าย และล้างออกก็ง่าย ซันไลเลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยดช่วยขจัดคราบมัน ล้างออกง่าย ใหม่ มีฝาจุกเก็บง่ายใช้สะดวกขนาดประหยัด
มีคนบอกว่าผมเป็นคนกวนๆแต่จริง ๆ แล้วผมเป็นคนแกงแกงแกงไหนอะรอยไทยชอบแกงต้องรอยไทย รอยไทยรสชาติมันโดนใจ รอยไทยอร่อยแบบไทยไทยจัดจ้านในแบบคุณไม่ต้องปรุงก็โดนใจ จัดจ้านกันทุกรสต้มข่ามัสมั่นแกงเขียวหวานแกงส้มแกงพะแนงแกงเผ็ดแดงก็ร้อนแรงนี่ไม่ได้มาช้อนแกงอร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณรอยไทยใครทำก็อร่อยอัมพลฟู้ด
ยาเติมแร่ธาตุให้ตัวเองทุกวันด้วยการดื่มน้ำแร่มิเนเร่ที่มีแร่ธาตุจากธรรมชาติ สิบ ชนิด จากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาตรฐานคุณภาพ Nestle Switzerland ยิ่งดื่มย่ายิ่งรู้สึกดี เติม สิบ แร่ธาตุจากธรรมชาติ ดื่มน้ำแร่มิเนเร่
เอาจริงละทุกพฤหัสบดีคุ้มไม่ต้องคิดที่เดอะพิซซ่าคอมพานีถาดที่สองเพียงหนึ่งบาทสั่งเลยถึงยี่สิบสองกันยายนนี้
แวนิชช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้เพียงหนึ่งช้อน คราบหนักใช้ผงซักฟอกแล้วเติมแวนิชเข้าสลายคราบที่ซักออกยากให้ผ้าสีดูสดใสช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและช่วยลดกลิ่นอับเพียงหนึ่งช้อนด้วยแวนิช
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่ารวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
สนับสนุนโดยปากดีขนาดนี้ช่วยดูแลช่องปากและฟันมดดำเลือกยาสีฟันวันเดอร์สไมล์
ปกติสองคนนี้เป็นพิธีกรที่ต้องนั่งกับมดดำอยู่แล้วนะที่ที่แต่อีกช่อง